Pocket dot com.
สวัสดีค่ะ แจมจาก BIG Camera สาขาโรบินสันบ่อวินนะคะ วันนี้เรามีบริการ Exclusive Service ติดตั้งระบบ Set Live กันที่บ้านลูกค้ากันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนข้างในกันเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องที่ลูกค้าใช้สำหรับทำไลฟ์สดนะคะ ก็ส่วนอุปกรณ์ตัวกล้องลูกค้าเลือกใช้เป็นกล้อง Panasonic จี ร้อย แบตเตอรี่ dummy เซตไฟ แล้วก็มีไมค์ Saramonic นะคะ ส่วนตัวไฟแล้วก็วิธีการประกอบซึ่งลูกค้าเนี่ยเลือกใช้เป็นตัวไฟ Night Photo Home Studio ก็คือจะเป็นการประกอบติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการ test แสงไฟ กับกล้อง Pana จี ร้อย ส่วนของโปรแกรมก็จะเป็นตัวโปรแกรม โอ บี เอส ทาง BIG Camera ก็จะมีการแนะนำโปรแกรมการใช้งานการปรับแต่ง การที่จะทำนำภาพจากกล้องเนี่ยเข้ามาไลฟ์สดก็คือแนะนำลูกค้าพร้อมใช้งานไปกับลูกค้าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือพี่ต่ายนะคะ เจ้าของเพจ Rabbit นะคะ ที่อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะนี่
ค่ะเอ่อทางบริษัทก็ขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคอะค่ะแล้วพวกไส้กรอกลูกชิ้นแล้วก็จะมีขายพวกทั่วๆไปสินค้าที่เราผลิตเองในนามของเราเอง
เอ่ออยากทราบว่าทำไมพี่ต่ายถึงเลือกที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการไลฟ์อะคะ มีความคิดยังไง
ค่ะ คือพี่คิดว่า เราจะนำเสนอสินค้าอะไรให้ลูกค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อุปกรณ์ที่จะสื่อออกไปเนี่ยมันสำคัญ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่เสถียรหรือ ไม่มีคุณภาพพอสิ่งที่เราสื่อออกไปมันอาจจะไม่ชัดเจนไม่สวยงามหรืออาจจะดูติดติดขัดขัดอย่างเงี้ยค่ะการสื่อสารก็จะไม่ค่อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
smooth
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าอุปกรณ์ที่จะสื่อสารออกไปมันเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยให้เราเนี่ยสื่อกับลูกค้าได้ ได้ตรงได้เร็วได้ดี
ค่ะเพื่อเป็นภาพลักษณ์ของทางเพจด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นภาพลักษณ์ของทางเพจด้วยว่าเออคุณใช้กล้องดีไหม
ค่ะ ค่ะ
เสียงคุณภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานที่มาเซตระบบให้มันก็ต้องเป็นระบบเซตระบบที่ที่พร้อมที่จะขายของได้อืมความพร้อมมันสำคัญค่ะ
ค่ะ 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 และนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากลูกค้าของเรานะคะ ที่ใช้บริการเอ่อ Exclusive Service ของเราค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ